สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาที่ชอบการต่อนกเขาที่เลี้ยงนกเขาทุกท่านนะครับ จะเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ เตรียมงานที่จะส่งนะครับตัวนี้ สั่งมาเมื่อคืนนะครับ ไปที่ ลำลูกกานะครับปทุมธานีนะครับ คุณสุราลักษณ์นะครับ อันนี้ไป คันพร้อมกับหัวเลยนะครับ อันนี้คือสำเร็จเป็นคันสิบเมตรนะครับ คันสิบเมตรแล้วก็พร้อมหัวนะครับ แล้วก็นี่คือหัวที่ ยังว่างอยู่นะครับ อันนี้คือหัวที่ว่างอยู่ ที่ยังไม่มีเจ้าของนะครับอ่าใครที่อยากจะได้ก็ สั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับ เฉพาะหัวก็ส่งนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับ เฉพาะหัวนะฮะ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใครที่อยากจะได้ก็ ทักกันเข้ามาได้เลย หรือว่าโทรตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เมื่อวานนะครับ เมื่อวานมีไปที่ เอ่อ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานไปที่อำเภอนาจะหลวยนะครับ จังหวัดอุบลของของคุณพ่อวิเชียรนะครับ ไปไม่แน่ใจว่าถึงหรือยัง แต่ว่าวันนี้มีไปที่ปทุมนะครับ อันนี้คือหัวที่ประกอบเรียบร้อยนะครับ ลักษณะการประกอบก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ถ้าไม่ถอดออกก็จะโผล่ประมาณนี้ นะครับ ถ้าอยากจะถอดออก ก็หมุนได้เลยนะครับ ถอดง่ายนะครับ หมุนไม่กี่รอบครับ หมุนไม่กี่รอบ หมุนไม่กี่รอบ อันนี้คือหัวที่ เราใส่ไป ติดกับตัวพะเนียดนะครับ อันนี้ตะขอ ตะขอจะเป็นด้านหน้าด้านข้างนะครับ หน้าหรือว่าหลังก็ได้นะครับ อยู่ที่เราตอนที่เราประกอบนะครับ ตัวนี้สลัก ใส่ไปให้ด้วยนะครับ ใครที่ไม่มี รูเจาะ ที่อกพะเนียดนะครับ ก็สามารถที่จะ หมุนสกรูใส่แป้นได้เลยนะครับ แป้นประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ หนึ่งคูณอ่าหนึ่งนิ้วสิบเซนนะครับ กว้างพอสมควรนะครับ ต่อไม้อ่าต่อกิ่งหรือว่าสายไฟปรับได้นะครับ ตัวนี้ ง้างออกได้นะครับ แคบลงได้ อันนี้ใส่ยางกันฉนวนให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือท่อนที่ติดกับพะเนียดนะครับ ใครที่สนใจ อยากจะได้ถ้าจะเอาเฉพาะหัวนี่ก็ส่งนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งทั่วประเทศเลยเฉพาะหัวนะครับ ถ้าคันก็ค่อยแชทเข้ามาคุยกันว่าจะเอาเป็นสิบเมตรหรือแปดเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ พอใส่เข้าไป ตัวนี้จุบยางที่เขามากับคันสามารถที่จะ ปิดเข้าไปได้นะครับ นะปิดเข้าไป เต็มรูปแบบเหมือนเดิม แล้วก็ อันนี้นะครับคือหัวรุ่นนี้จะดีหน่อย อีกสองท่อนสุดท้ายที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็ยังอยู่ในแกนนะครับ ท่านจะถอดออกก็ได้นะเปิดฝาท้ายแล้วก็ถอดออกไว้แต่ถ้าไม่ถอดก็ใช้อย่างนี้ ในขณะที่นี่เราก็สามารถที่จะ ใครอยากจะเอาไปเล่นเบ็ดก็เล่นเบ็ดได้เลยนะครับอันนี้อันนี้ยังใช้งานได้นะครับใช้แบบ all in one จริงๆนะฮะอันนี้ครบเซตเลย สองท่อนยังติดอยู่ข้างในนะครับไม่ได้ถอดออกให้ ก็จะมีเฉพาะหัวแกน ที่ติดไปกับตัวคันเบ็ดนะครับแค่นี้ แล้วก็ปิดฝาได้นะครับ ตัว ตัวท่อนบน ท่อนบนตัวนี้ก็ติดกับพะเนียดนะครับ อยากว่างนะครับแปดหัวนี้ใครสนใจก็ ทักกันเข้ามานะครับส่งทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครที่อยากจะสั่ง ใครที่อยากจะสอบถามทักแชทมาก็ได้นะครับ ตาม Facebook ที่ขึ้นอยู่หน้า หน้าคลิปนี้นะครับแล้วก็ เบอร์โทรโทรได้เลยนะครับหรือว่าใครที่ สะดวกที่จะทางไลน์ก็แอดไลน์เข้ามานะครับตามตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ ที่หน้า YouTube ที่ท่านดูอยู่นี้นะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากๆสำหรับท่านที่สนับสนุนนะครับแล้วก็ติดตามกันมาตลอดอย่าลืมนะครับที่จะกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วกัน ฝากด้วยนะครับใครที่มีปัญหาอะไรหรือว่าไปเจอปัญหาอะไรก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาด้วย ทางเพจก็ได้นะครับทางเพจส้าวต่อเพนียดนกเขาแพะพารวยหรือว่าจะเป็นทาง inbox ก็ได้นะครับทักกันเข้ามา ให้รู้ถึงปัญหาของการใช้งานจริงนะครับขอบคุณมากๆเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับ